โอ้นวลละอองน้องจะเลือกตั้งไปทำไมประชาธิปไตยนั้นมีดีที่ไหนกัน
อุ้ยไม่เอาอุ้ยไม่เอาเขารู้ทันลองเชื่อท่านผู้นำประเทศถอยลงคลอง
ถอยลงคลองก็ไม่เห็นเป็นอะไรท่านผู้นำเป็นใจคืนความสุขให้สมปอง
นึกนึกเอาแต่ใจทำลำพองโลกรำร้องหาประชาธิปไตย
กาอะไรน้องกาอะไร
เลือกตั้งไงน้องจะเลือกตั้ง
จันไม่โอชะจันไม่โอ
จันไม่โอน้องก็จะสู
แนะนั่นกองทัพพี่นี้เต็มภาราขอซ้ำหน่อยควันตาจะเลือกตั้งทำหาอะไรกัน
้ อุ๊ยว้ายดูสิช้ำไปเป็นกอง
โธ่อย่าร้องมาเถิดนวลน้องเข้ากะลา
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับกลับมาพบกับ Thai Voice Media เสียงไทยเพื่อสิทธิเสรีภาพของคนไทยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพลงที่จบไปเมื่อสักครู่ก็คือว่าเพลงจูบเย้ยจันทร์วงเล็บโอชานะครับเป็นเพลงของกลุ่มพลเมืองโต้กลับที่ออกมาเพื่อที่จะสะท้อนสภาพของสังคมในยุคที่เผด็จการทหารปกครองประเทศเพราะงั้นสิทธิเสรีภาพในการแสดงออกรวมถึงเรื่องของประชาธิปไตยก็อาจจะไม่มีมากนักนะครับรวมทั้งการเลือกตั้งที่ถูกขโมยไปหรือว่าอาจจะถูกมีการรัฐประหารมีการถูกล้มเลิกไปนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้มีการเอาเพลงนี้ออกมาสะท้อนออกมาด้วยเหมือนกันนะครับเพลงนี้ออกมาได้ประมาณสัก สองถึงสาม สัปดาห์แล้วนะครับแล้วก็มีผู้ที่สนใจเข้าไปดูเป็นจำนวนกว่า สองแสน คนแล้วนะครับถือว่าประสบความสำเร็จทีเดียวนะครับ Thai Voice Media ในวันนี้เราจะพูดคุยกับนักแสดงที่เป็นพระเอกใน เอ็ม วี เพลงชุดนี้นะครับ นั่นก็คือคุณอานนท์นำพานะครับเป็นทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนอยู่ด้วยเช่นเดียวกันสวัสดีครับคุณอานนท์ครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณนะครับที่พูดคุยด้วยนะครับ
ครับยินดีครับพี่
ตัดตัดสินใจอย่างไรครับที่ได้ไปแสดงใน เอ็ม วี เรื่องนี้ครับแล้วก็ที่มาของ เอ็ม วี เพลงจูบเย้ยจันทร์วงเล็บโอชาเนี่ยมีที่มาอย่างไงครับ
ก็ เผอิญเมื่อวันปีใหม่ฮะที่กลุ่มเราได้จัดงานเขาดาวที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยฮะก็มีแมวมองไปได้ยินเสียงพอร้องเพลงได้เขาก็เลยชวนมาร้องเพลงฮะ
ครับ อ๋อเหรอฮะครับเป็นคนที่ร้องเพลงอยู่แล้วโดยโดยหมายถึงว่าเป็นคนที่ชอบร้องเพลงอยู่แล้ว
ร้องเพลงในวงเล่าฮะร้องเพลง ขำๆไม่ได้ไม่ได้ร้องแบบเป็นนักร้องอาชีพครับก็นั่นแหละ
ครับ อืม
ฮะทีนี้ก็มาคุยกันว่ามันน่าจะมีเอามาเอาการแสดงงานศิลปวัฒนธรรมนะมา
ครับ อืม
มาเข้าสู่กระบวนการเรียกร้องประชาธิปไตยนะฮะก็เลยทำทำเป็นคลิปขึ้นมาจริงๆนี่จริงๆคลิปของกลุ่มเนี่ยที่ออกเป็นซีรีส์จะมีอยู่ทั้งหมดสามคลิป
ครับ อืมฮึ
ก็คือคลิปอ่าที่มี
ครับ
อ่ารปภมาเอาหีบเลือกตั้งไปนะฮะแล้วก็มีคลิปที่สองก็คือคลิปอ่าจุดไว้จันทร์โอชาแล้วก็คลิปคลิปล่าสุดที่ปล่อยเมื่อเช้านี่ก็คืออ่ายังจำได้ไหมที่มีหีบแล้วก็มีเสียงแล้วก็คน
อ่าใช่ อ๋อ
อ่าเดินฮะ
ฮะ เมื่อเช้านี่เองอะฮะ
ครับปล่อยล่าสุดอันเมื่อเช้าฮะ
ครับ อืมครับอันนี้ก็คือเพื่อที่จะออกมาในการที่จะเชิญชวนไปสู่การจัดกิจกรรม เอ่อเลือกตั้งที่ลักใช่ไหมครับหรือยังไง
ใช่ใช่ฮะทำทำทำเพื่อกิจกรรมนี้ฮะคือ
อ่าฮะ
เราจะจัด
ครับ
เลือกตั้งที่ถูกลัก ในวันที่สองกุมภาพันธ์ของปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
อืม ครับ
ครับก็เป็นการจัดกิจกรรมแบบแบบสนุกสนุกสร้างสรรค์ครับขำๆไม่ไม่ได้มีอะไรซีเรียสมาก
อืม อืม ครับ
นะครับ
แต่ลักษณะของกิจกรรมนี้จะเป็นยังไงฮะจะจัดกันยังไงแล้วก็มีรูปแบบอย่างไรรู้สึกว่าจะเป็นสิบสี่กุมภา วันวาเลนไทน์วันแห่งความรักแล้วก็จัดกันที่หอศิลปวัฒนธรรมกรุงเทพมหานครใช่ไหมครับ
ใช่ ฮะตรงตรงลานหน้าหอศิลป์ฮะ
ครับ อืมครับแล้วรูปแบบกิจกรรมเป็นยังไงครับ
ก็รูปแบบกิจกรรมไม่มีอะไรซับซ้อนฮะเราเริ่มจัดกันสี่โมงเย็นนะฮะ
อืม
ก็จะมีคุณหมอหมอยิวหมอกิติภูมิก็ไปเปิดงานกล่าวเปิดงานแล้วก็มีการ
อืม ครับ
เสวนาของน้องๆนักศึกษา นะครับเกี่ยวกับการ
อืม
เลือกตั้งครั้งแรกเนี่ยที่เขาเลือกตั้งครั้งแรกเมื่อวันที่สองกุมภาพันธ์เนี่ยเขารู้สึกยังไงที่ที่การเลือกตั้งของเขามันถูกลักไป
อ๋อครับ
นะครับแล้วก็มีกิจกรรมการลงลงลงคะแนนเลือกตั้ง
อืม
นะฮะแบบจำลองว่าตกลงเหตุการณ์วันที่สองกุมภาพันธ์เมื่อปีที่แล้วเนี่ยใครที่ ใครที่มีบทบาทในการลัก หีบเลือกตั้งตัวจริงก็จะมีการลงคะแนนกัน
อืมครับ
ทำกันสนุกสนุกฮะว่าใครเป็นคนขโมยหีบเลือกตั้งไปในวันนั้นแล้วก็พอหกโมงเย็นก็จะมีการเปิดหีบนับคะแนนครับ
อืม อืม อืมครับ
แล้วก็รอบๆก็จะมีการ ถ่ายรูปเซลฟี่กับกับบัตรเลือกตั้งนะฮะขนาดใหญ่แล้วก็แชร์กันสนุก
ครับ
มีการนำดอกกุหลาบไปจำหน่ายเพื่อที่จะมอบให้กับเจ้าหน้าที่นะฮะถ้าเจ้าหน้าที่มานะครับก็จะมีพวกเจ้าที่ทหารตำรวจ
อืม ครับ
หรือว่าเจ้าที่อื่นของรัฐเนี่ยที่จะมาดูแลเราแล้วก็มอบดอกกุหลาบในวันแห่งความรักให้นะครับถึงแม้ว่าเราจะขัดแย้งกันเนี่ยเราก็ขัดแย้งกันด้วยความรักนะฮะเพราะว่าเรายังไงเราก็จะอยู่ในสังคมเดียวกันแหละครับ
อืม ครับ อืมครับได้มีการติดต่อขออนุญาตกับทางคสชแล้วยังครับคิดว่าคุณประยุทธ์จันทร์โอชาจะโอไหมครับ
<laughs> คือมันไม่ใช่การชุมนุมทางการเมืองนะครับมันเป็นการจัดกิจกรรมในวันวาเลนไทน์ก็ไม่ไม่ไม่จำเป็นต้องไปขออนุญาตทางคสชนะครับแล้วก็เรายืนยันว่ามันเป็นกิจกรรมที่ที่ที่สร้างสรรค์นะครับแล้วก็จะไม่ไม่ไม่มีการไปยั่วยุให้เกิดความวุ่นวายใดๆทั้งสิ้นนะฮะ
อืม อืม
สร้างบรรยากาศของความปรองดองขึ้น
อืม
ในบ้านเมืองท่านประยุทธ์ก็น่าจะ มาร่วมสนุกแต่คิดว่าทางรัฐบาลทางคสชเองก็คงจะส่งเจ้าที่มามาช่วยอำนวยความสะดวกนะฮะมาดูแลความสงบเป็นธรรมดา
อืม ครับ อืม ครับครับแต่ว่าไม่ต้องขออนุญาตใช่ไหมครับอันนี้ไม่ได้ไม่ได้มีการขออนุญาตเหรอฮะ
ไม่ต้องไม่ต้องฮะ งานงานแบบนี้มันไม่ต้องขออนุญาตฮะ
อืมอืมครับแต่ว่ากิจกรรมอันนี้เนี่ยมันก็เป็นเรื่องของการเมืองทีนี้จะ ส่งผลทำให้
มันไม่มันไม่เชิงการเมืองเพราะว่า มันเหมือนกับเราจัดงานวาเลนไทน์แต่ว่าเรารำลึกถึงเหตุการณ์การถูกขโมยหีบเลือกตั้งไปเมื่อปีที่แล้วฮะ
ครับ
เพราะว่าคือถ้าการถ้าเป็นการชุมนุมทางการเมืองที่ไป
อืม
มีการปราศัยทางการเมืองโจมตีคสชอันนั้นเราไม่ทำอยู่แล้วฮะอันนี้มันจะเป็นมันจะเป็นเหมือนการไปรำลึกแล้วก็
ครับ
เขาเรียกอะไรเป็นเหมือนแฟลชม็อบเป็นเหมือนขำๆอะฮะทำให้บรรยากาศทางการเมืองมัน
อ๋อ
มันคลี่คลายในในฝ่ายของเจ้าที่ทหารเนี่ยเราก็พยายามจะดาวความรู้สึกลงว่าเอ้ยประชาชนนี่ก็คือก็คือเราอยู่ในสังคมเดียวกันนะ
ครับ
ก็เราก็จะดาวความรู้สึกลงว่าต่อให้เราไม่ชอบเจ้าที่ทหารหรือว่าไม่ชอบคสชไงเนี่ยมันก็ต้องพูดคุยกันในบรรยากาศของว่าเราเนี่ยจะอยู่ในสังคมเดียวกันนะบรรยากาศมันจะเป็นอย่างนั้นมากกว่าฮะมีการมอบดอกไม้ให้กับเจ้าที่ทหารตำรวจอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม ครับ อ๋อแต่ว่าก็คงจะต้องมีการเตรียมแผนไว้เหมือนกันใช่ไหมครับถ้าสุดท้ายทางตำรวจทหารเข้ามาแล้วบอกว่าไม่สามารถให้จัดได้อะไรอย่างเงี้ยฮะ
ก็ ก็ ฮะ ก็เตรียมไว้ก็คือว่าคือโดยโดยเนื้อหาของกิจกรรมเนี่ยมันมันไม่ได้อยู่ในข่ายที่เขาจะมามาห้ามไม่ให้จัดอยู่แล้วนะฮะแต่ว่าถ้าเจ้าที่ทหารมาขอความร่วมมือเช่น
ครับ อืม
มี ชาวบ้านบางคนไปร่วมแล้วมีป้ายมีอะไรเนี่ยเราก็ทำตามอยู่แล้วฮะเราไม่อยากให้เกิดความขัดแย้งกันนะฮะอะไรที่ที่ทหารไม่สบายใจเนี่ยก็
อืม ครับ
ก็แจ้งมาในงานนะแล้วก็พร้อมที่จะให้ความร่วมมือนะแต่ว่าในในกิจกรรมนั้นนะถ้าอะไรที่เราคิดว่ามันเป็นเรื่องที่เราสามารถทำได้เนี่ยก็ก็อยาก
อืม
ขอร้องผ่านไปทาง ไปทางเจ้าที่รัฐนะฮะว่ามันก็ต้องเปิดพื้นที่ให้ให้เราทำทำกิจกรรมบ้างนะฮะ
ครับ อืมอย่างกิจกรรมอันนี้ถ้าเกิดทางคสชบอกว่าเอ๊ะจะเป็นการสร้างความแตกแยก กันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยบ้านเมืองกำลังจะสงบถ้างั้นกิจกรรมอันนี้อาจจะทำให้อีกกลุ่มหนึ่งไม่สบายใจไม่พอใจออกมาเคลื่อนไหวหรือเปล่าอันนี้จะจะทำยังไงฮะ
เรา คือจริงๆแล้วกิจกรรมนี้เราอยากให้คนไปร่วมเยอะๆเนี่ยอยากให้ฝ่ายที่ฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยกับการเลือกตั้งไปไปด้วยก็ได้นะฮะคือในบัตรเลือกตั้งเนี่ยที่เราจะจะลงคะแนนว่าใครเป็นต้นเหตุในการ
อืม
โมฆะหรือว่าโดนลักเนี่ย
ครับ ครับ อืม
มีนปชถ้าอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเห็นว่าคนที่มาล้มการเลือกตั้งหรือว่าทำให้การเลือกตั้งมันเป็นโมฆะเนี่ยเป็นคุณยิ่งลักษณ์คุณก็ไปกา
อืม
ก็คือหนึ่งเสียงเท่ากันมันเป็นบรรยากาศของความ
ครับ
การทำกิจกรรมในเชิงสร้างสรรค์นะฮะคือต่อให้คุณไม่เห็นด้วยคุณก็มาได้เจ้าที่ทหารเองเนี่ยก็สามารถมาลงคะแนนได้ด้วยนะฮะ
อืม อืม
ทหารเนี่ยก็คือ
อืมครับ
ใน
ครับ
ใช่ไหมฮะ
อืมอืม
ในการลงลงเลือกตั้งครั้งเนี้ยที่เราจะจัดกิจกรรมการเชิงสร้างสรรค์เนี่ยก็ทหารก็สามารถมามาลงคะแนนได้เหมือนกันนะฮะ
อืมอืมครับ แต่การจัดอันนี้เนี่ยมันจัดโดยกลุ่มที่เรียกว่า พลเมืองโต้กลับเหรอฮะแล้วกลุ่มนี้เกิดขึ้นมานานและยังแล้วก็เป้าหมายของกลุ่มนี้เป็นยังไงฮะ
ใช่ใช่ คือจริงๆแล้วกลุ่มพลเมืองโต้กลับเนี่ยมีมีการทำกิจกรรมในเชิงสร้างสรรค์เนี่ยมามาตั้งแต่ ตั้งแต่ก่อนรัฐประหารนะฮะคือ
ครับ
นักกิจกรรมในกลุ่มหลายคนก็ก็เคยไปทำไปร่วมกิจกรรมการจุดเทียนรณรงค์เลือกตั้งการรณรงค์แม้แต่หลายคนเนี่ยก็ไปรณรงค์เรื่องไม่ยอมรับการนิรโทษกรรมแบบเหมาเข่งของรัฐบาลด้วยซ้ำนะฮะคือมันมีหลากหลายความคิดมากนะครับแต่ว่าหลังรัฐประหารเนี่ยมันก็มีการรวมกลุ่มกันแล้วก็ทำกิจกรรมเช่น
อืม ครับ
เปิดหมวกช่วยนักโทษการเมืองการ
อืม
จัดกิจกรรมกินลาบเฝ้าอนุสาวรีย์อย่างล่าสุดเราก็ไปจัดกิจกรรม
ครับ
เขาดาวรอรุ่งที่ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยในวันปีใหม่อย่างเงี้ยฮะ
ครับ
คือเราพยายามจะเปิดพื้นที่การ การแสดงออกที่ที่มันสร้างสรรค์แล้วก็เป็นสันติวิธีนะฮะให้
อืม
ให้เจ้าที่รัฐเองก็สบายใจด้วยว่าว่าในสังคมของเราตอนนี้ถึงแม้ว่ามันจะอยู่ภายใต้รัฐบาลที่มาจากการรัฐประหารเนี่ยแต่ว่ามันก็ยังมีพื้นที่ให้ให้ประชาชนได้แสดงออกอยู่
อืม
คือในความในความอึมครึมเนี่ยมันยังมีพื้นที่ให้ ให้ประชาชนได้แสดงออกอยู่ไม่ใช่แบบปิดตายเสียทีเดียวนะครับ
อืมครับ แต่ว่ากลุ่มนี้จะเคลื่อนไหวในลักษณะไหนครับโต้กลับก็คือการตอบโต้ในลักษณะของการที่เป็นแบบแบบนี้แหละฮะการต่อสู้ในเชิงสัญลักษณ์อะไรแบบนี้แต่ว่าไม่ใช่ครับ
ใช่ใช่เรา ฮะ
เชิญฮะ
เราเน้นเราเราเน้นกิจกรรมในเชิงสร้างสรรค์นะฮะคือเราตั้งใจจะจัดกันให้ได้ทุกๆวันสำคัญนะฮะใน
อืม
เดือนหน้าก็จะมีเหตุการณ์อะไร ครบรอบวันควบคุมตัวพี่สมยศอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม
หรือเหตุการณ์ทางการเมืองเช่นสิบเมษายนพฤษภา
อืม
อย่างเงี้ยฮะคือแต่ว่ามันจะเราพยายามไม่จัดให้มันเป็นการชุมนุมทางการเมืองแต่ว่าจะจัดกิจกรรมในเชิงสร้างสรรค์แบบนี้ฮะ
ครับครับไอ้กิจกรรมเออเดี๋ยวกลุ่มกลุ่มพลเมืองโต้กลับเนี่ยเป็นเป็นกลุ่มไหนอย่างไรฮะเป็นการรวมกลุ่มกันของ
เป็นการรวมกลุ่มของของนักกิจกรรมทางสังคมนะฮะมันมีมีหลายมีหลายมีหลายส่วนเช่นกลุ่มญาติกลุ่มญาติผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์การสลายการชุมนุมนะครับก็จะมีอย่างที่เรารู้จักก็มีมีพ่อน้องเชออะไรอย่างเงี้ยมีแม่น้องเกดที่มาร่วมใช่ไหมฮะ
ครับ อืม ครับ อืม ครับผม
มี กลุ่มนักศึกษานักกิจกรรมนักศึกษาจากจากหลายสถาบัน
อืม
นะครับก็มาร่วมกันมีนักกิจกรรมนะฮะส่วนใหญ่เป็นนักกิจกรรมนัก กิจกรรมที่เคยทำกิจกรรมมหาลัยก็มาร่วมกัน
อืมครับเพราะงั้นก็จะเป็นกิจกรรมที่จะมีอยู่ตลอดต่อเนื่องนะฮะทั้งในแต่ละเดือนเพื่อรำลึกอะไรพวกนี้
ใช่
แต่มั่นใจนะครับว่า
ใช่ใช่เราตั้งใจเราตั้งใจให้ได้อย่างนั้นฮะ
อืมแต่ความตั้งใจนี้ไม่รู้ว่าคสชเขาจะยอมได้ในระดับไหนยังไงนะ
ผมผมคิดว่าคสชไม่ คือทุกครั้งที่เราจัดกิจกรรมคสช ไม่ได้มีปัญหากับกิจกรรมกิจกรรมของเรานะฮะคือ
อืม
เอ่อเราก็ไม่ไม่ได้ขออนุญาตนะฮะแต่ว่า
ครับ
ทางคสช.ก็ส่งเจ้าที่ทหารเจ้าที่ตำรวจมาช่วยมาช่วยดูแลความความเรียบร้อยทุกครั้ง
อืม
นะแต่ก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มีการโต้แย้งอะไรกันหรือว่าเพราะว่าเราเนี่ยเน้นเรื่องจากกิจกรรมที่ไม่ไม่ก่อให้เกิดความยั่วยุแล้วก็ไม่ก่อให้เกิดความไม่สบายใจของเจ้าหน้าที่ทหารด้วย
ครับ อืม อืม
นะฮะอย่างเราไปนั่งกินลาบกันหรือว่าจัดงานปีใหม่ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเนี่ยพอ
อืม
เจ้าหน้าที่ทหารแจ้งว่าไม่อยากให้มีการชูสามนิ้วนะเออเราก็ไม่ชู
ครับ
ไม่อยากให้เราเข้าไปในบริเวณ ฐานของอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนั้นเนี่ยเราก็ไม่ไปคือมันมันมันสามารถพูดคุยกันได้บรรยากาศดีฮะเป็นบรรยากาศของของความขัดแย้งในความปรองดองซึ่งซึ่งก็หาดูได้ยากนะบรรยากาศที่มีการพูดคุยกันอย่างนี้ฮะ
ครับ อืม อืม อืมอืมครับอันนี้จะเป็นการจัดเฉพาะในกรุงเทพใช่ไหมครับมีพื้นที่อื่นอะไรด้วยไหมฮะ
เราพยายามจะเริ่มต้นจัดจากกรุงเทพก่อนฮะส่วนต่างจังหวัดเนี่ยก็คุยกันอยู่ว่ามันควรจะมีการขยับขยายให้
อืม
ให้เพื่อเป็นการผ่อนคลายความตึงเครียดของสังคมเนี่ยมัน
อืม
ก็คุยกันอยู่ฮะว่าอาจจะไปต่างจังหวัดนะฮะแต่ว่า
ครับ
หลักๆเนี่ยก็จะอยู่ในกรุงเทพมหานครฮะเพราะว่าคนทำงานของเราเนี่ยกับนักกิจกรรมก็ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในกรุงเทพมหานคร
อืมครับ อืม ครับกลับมาพูดถึงเรื่องของเพลงจูบเย้ยจันทร์วงเล็บโอชาอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพลงนี้มีมีแนวคิดยังไงคือเอาเพลงจูบเย้ยจันทร์ใช่ไหมฮะแล้วก็มาแปลง
ฮะ
ใครเป็นคนก็ไม่ต้องถามก็ได้นะว่าใครเป็นคนเขียนแต่ว่าการแปลงต้องการคือนอกเหนือจากเรื่องของการที่จะทำประชาสัมพันธ์เพื่อที่จะเชิญชวนไปสู่การจัดกิจกรรมวันเลือกตั้งที่ลักแล้วเนี่ยมันมี การจะบอกอะไรอยู่ในเนื้อเพลงอยู่เยอะเหมือนกันนะครับ
ฮะคือเราเราพยายามเลือกเพลงที่มัน มันฟังแล้วมันติดหูแล้วคุ้นหูของคนไทยนะฮะแล้วก็มาเลือกเลือกดูเพลงเพลงลูกทุ่งหรือเพลงที่มันมีผู้หญิงผู้ชายตอบโต้กันเนี่ยมันมีเพลงอะไรที่มันมีทำนองที่มันติดหูนะฮะแล้วก็ไปหยุดที่เพลงเพลงจันทร์จูบเย้ยจันทร์เนี่ยฮะแล้วก็คำว่าจันทร์มันก็ไปพ้องกับ
อ๋อครับ อืม จูบเย้ยจันทร์ โอชา
ชื่อสกุลของคุณของคุณประยุทธ์ด้วยฮะก็
เออ
คือหลักๆที่เลือกเพลงนี้เพราะว่ามันมันเป็นทำนองเพลงไทยเดิมที่มันติดหูฮะ
อ๋อ
ก็ ก็ก็เลือกด้วยเหตุนี้ครับ
แล้วไม่ ไม่กลัวว่าท่านผู้นำเขาจะโกรธเอาเหรอฮะ
ผมคิดว่าถ้าท่านประยุทธ์ได้ดูคลิปเขาคงยิ้มยิ้มนะฮะคงขำๆไม่ไม่ไม่ได้โกรธเพราะว่าคุณประยุทธ์เองก็เป็นคนที่บอกว่าเป็นคนตลกชอบอะไรที่มันตลกตลกฮะอันนี้เราก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรเราก็ทำเรื่องตลกตลก
อารมณ์ดี อ่า อืม อืมอืมครับ
คนที่ได้ดูหลายคนก็บอกว่าดูแล้วก็ขำนะฮะขำแล้วก็มันมันสร้างสรรค์นะฮะมันมันไม่ได้มีการยั่วยุอะไร
ใช่ อืมอืมซึ่ง เอ่อกลุ่มพลเมืองโต้กลับนี่ก็จะมีกิจกรรมแล้วก็จะมีเขาเรียกอะไรล่ะเป็นสื่อในลักษณะนี้ออกมาเรื่อยๆไหมครับ
ใช่ใช่เราพยายามที่จะทำเรื่อยๆฮะเพื่อ
อืม
เพื่อจริงๆแล้วมันเป็นการดึงอารมณ์ของคนให้ให้รู้สึกว่ามันมันผ่อนคลายนะฮะมันมันไม่ได้ซีเรียสเหมือนเหมือนเหมือนแต่ก่อนครับ
อืมใช่ อืมครับ ในขณะนี้เป็นไงสถานการณ์ที่จะพูดถึงเรื่องของสิทธิเสรีภาพของประชาชนก็ยังคงมีสถานการณ์ที่แย่ลงไหมครับหรือว่ายังคงภาวะที่ปกติ
ผมคิดว่า
สถานการณ์เป็นยังไง
นายทหารระดับนโยบายค่อนข้างจะผ่อนปรนนะฮะแต่ผมคิดว่าในระดับปฏิบัติซึ่งลงพื้นที่เองนี่ค่อนข้างที่จะ
อ๋อ
เข้มงวดจนเกินไปอย่างอย่างครั้งล่าสุดที่ผมในนามของศูนย์ทนายความเนี่ยไปสังเกตการณ์ที่ที่งานฟุตบอลประเพณีก็ก็ได้เห็นได้ชัดว่าการเข้มงวดกับการจัดกิจกรรมที่มันมีเรื่องทางการเมืองเข้าไปนะฮะ
ครับ
แต่ว่าคือผมเข้าใจว่าเป็นเป็นเป็นเรื่องของนายของทหารที่ที่ปฏิบัติการในพื้นที่มากกว่าฮะที่ที่เข้มงวดตาม
อืม
คำสั่งของผู้บังคับบัญชา นะครับแต่ว่า
อืม
ระดับบนๆเนี่ยเขาคงเขาคงปล่อยนะฮะปล่อยเพราะว่าหลังๆมาเนี่ยสองสามกิจกรรมก็ก็ก็ผ่านไม่ไม่ไม่ได้มีอะไรขัดขวาง
อืมครับ
นะฮะ คือ
ครับ
ทหารเนี่ยจะเปลี่ยนไปจากเดิมก็คือว่าเขาจะขอมาแจมด้วยนะอย่างล่ามีการจัดเสวนาเรื่อง กฎหมายไซเบอร์อย่างเงี้ยเขาก็มานั่งฟังแล้วก็มานั่งพูดคุยกันบรรยากาศดีฮะผมว่า
อืม
เห็นไม่ตรงกันเนี่ยมาคุยกันเนี่ยบรรยากาศดี
ครับ
นะครับ
ประชาชนที่จะไปร่วมงานในวันที่ สิบสี่ กุมภานี่จะต้อง เอ่อเปิดทุกคนเปิดกว้างนะฮะไม่ได้มีข้อจำกัดอะไร
เปิดกว้างฮะคนที่ คนที่ไม่เห็นด้วยกับกับรัฐบาลของคุณยิ่งลักษณ์ก็มาได้ฮะมาลงคะแนนเสียงว่าเนี่ยก็ไม่น่าจะจัดการเลือกตั้งเลยรู้รู้อยู่แล้วว่ามันจะเป็นโมฆะอะไรเงี้ยก็มาลงคะแนนเสียงกันก็น่าน่าน่าจะสนุกฮะแล้วก็การเดินทางก็สะดวกเพราะว่าตรงหอศิลป์กทมเนี่ยก็อยู่ตรงข้ามมาบุญครองก็นั่งรถไฟฟ้ามาลงสถานีสยามนะครับก็ก็ถึงสยามสถานีสยามกับสถานีสนามกีฬาก็เดินมาได้ฮะ
อืม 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 ครับครับ อืม ครับก็
รถเมล์ก็ผ่านหลายสาย
ครับก็น่าจะมีคนที่ไปกันเยอะเหมือนกันนะครับในวันนั้นนะครับ
ครับ
ครับเอาละครับขอบคุณนะครับคุณอานนท์ครับ
ครับ
คงจะได้คุยกันในประเด็นที่เครียดๆบ้างเหมือนกันนะฮะ <laughs> ครับขอบคุณมากครับครับขอบคุณนะครับครับคุณอานนท์นำพานะครับเป็นทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนด้วยแล้วก็ออกมาเคลื่อนไหวในเชิงของการเรียกร้องสิทธิเสรีภาพให้กับประชาชนด้วยเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมก็คงอาจจะไปร่วมงาน
<laughs> ครับ ขอบคุณ
ได้นะครับในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้นะครับที่หอศิลปวัฒนธรรม กรุงเทพมหานครนะครับก็คงจะได้ร่วมกันแสดงออกในเรื่องของ ความคิดความรู้สึกในเชิงการเมืองได้ด้วยเช่นเดียวกันวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมแล้วก็กลับมาพบกับทาง ไทย วอยซ์ มีเดีย ดอท คอม เสียงไทยเพื่อสิทธิเสรีภาพของคนไทยได้ใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ